นายภาสกร อยู่สมบูรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาพร้อมคณะทำงาน ได้ร่วมกันนำถังน้ำ อุปกรณ์ ลงพื้นที่ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดกระทิงทอง หาดจอมเทียน pattaya วันสุดท้าย ซึ่งเป็นหนึ่งนโยบายเชิงรุกในการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 โดยได้กระจายกำลังฉีดน้ำทำความสะอาดบริเวณลานวัด ห้องน้ำ ศาลาสวดพระอภิธรรม เมรุ และพื้นที่โดยรอบ นายภาสกร อยู่สมบูรณ์ ผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยาได้กล่าวว่า นายกเมืองพัทยานายสนธยา คุณปลื้มได้ให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพชีวิตของประชาชน หลังจากเกิดการแพร่ระบาดไวรัสโควิด-19 ได้สั่งการให้คณะทำงานช่วยกันดูแลทุกข์สุขของประชาชน ลงพื้นที่เยียวยาชาวบ้านมาโดยตลอดสำหรับวัดวาอารามหรือศาสนสถาน เป็นสถานที่ที่ประชาชนมาปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่องจำเป็นต้องมีการบำรุงรักษาทำความสะอาด จัดการพื้นที่ไม่ให้เกิดความสกปรก เพราะอาจเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค เมืองพัทยาจะได้ทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ นอกเหนือจากวัด และยังมีบริเวณต่างๆ ที่เป็นพื้นที่สาธารณะ โดยวัดกระทิงทองหาดจอมเทียน pattaya เป็นวัดสุดท้ายในการดำเนินการดังกล่าว